โอ้ยขับคันนี้เป็นตะยานก็ขับปกติเว้ย โอ้ย มาขับคลิกแล้วมันบ่เป็นส่งเลยเว้ย อันนี้คือเป็นตะคริวนะ เก็บของเรียบร้อยนะครับอันนี้สมุดคู่มือต้องเอาไปด้วย ไป นะครับก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปศูนย์มิตรยนต์ยามาฮ่า เทพประสิทธิ์ก็ผมก็ไม่รู้นะว่ารอบนี้จะหมดตังค์ไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเช็ครถในระยะ 5,000 กิโลเมตรเนี่ย 5,000 กิโลเมตรแรกเนี่ยนะครับจะเสียตังค์เท่าไหร่นะครับแต่เท่าที่ผมหาข้อมูลมาก็มีแค่น้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่ารอบนี้เราจะยังไม่ได้เปลี่ยนกรองน้ำมันเพราะเราเปลี่ยนไปแล้วแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่ารอบนี้ก็คงใช้แค่กึ่งสังเคราะห์จะได้เทสน้ำมันด้วยว่าความแตกต่างระหว่างกึ่งสังเคราะห์กับ สังเคราะห์ร้อยเนี่ยของยามาลูปเนี่ยมันต่างกันอะไรขนาดไหนนะครับโอ้ยแดดหรือไฟนรก ร้อนไปไหน ถ้าใครที่เป็นคนพัทยาโดยกำเนิดนะครับจะรู้ว่าไอ้ซอยที่ผมขับรถมาเนี่ยมันเป็น ยังไงถนนโลกีสมัยก่อนนะครับในยุค แรกๆก่อนที่ จะเป็น walking นะครับซึ่งแล้วก็ทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เป็น walking แล้วนะ walking ก็ไม่ใช่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ไปเที่ยวเลยนะเพราะว่า เขาก็รู้กันแล้วแหละรู้แกวกันแล้วว่า walking มันก็ไม่มีอะไรนะครับอ่ะมาดูดีกว่าถนนเส้นนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นถนนที่ red light เป็นถ้าเป็นเทียบกับอัมสเตอร์ดัมก็เป็น red light district นะครับตรงแถวเนี้ยซึ่งตรงนี้ก็ไม่บูมเหมือนก่อนแล้วนะครับก็เงียบเหงาลงไปตามกาลเวลาออกมานิดเดียวก็ถึงครับผมก็เลย เอาของไปเก็บไว้ก่อน แต่ทำไมรถมันเยอะอย่างเงี้ยวะเนี่ยไม่เบียดครับผมไม่ชอบเบียดใครจะเบียดใครจะอะไรยังไงก็เบียดเลยผมไม่เบียดนะครับเคยเจอประสบการณ์ที่เบียดแล้วแย่มาแล้วนะครับก็อุทาหรณ์ใน YouTube ก็ไม่เยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นก็ อะไรที่เขาเคยทำมาแล้วก็อย่าไปทำตามครับผม เป็นอุทาหรณ์มาแล้วเนาะเย้จะถึงแล้วจะถึงแล้วรถเยอะนะเนี่ยอันนี้รถเยอะ เอ๊ะแปลกแปลกโอเค ถึงแล้วมิตรยนต์ยามา ฮ่าทำไมขับ slow slow กันนี้เนี่ยโอ้ย โอเคถึงแล้วเรียบร้อย รถมันเช็คระยะ R3 นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ขับได้บ่ล่ะ
ได้
มันใจตัวคือมันให้ขับดอก
โอ้ย ขับได้อยู่แล้วแหละยังสิขับบ่ได้ โอ้รถมันขั้นหน่อยเว้ย ว่ามาขับขี่ขั้นหน่อยอีหลีเด้อเนี่ย โอ้ยขับขั้นนี่เป็นตะยานก็ขับปกติอีกเว้ย ตาก็แห้งบ่ดี โอ้ย มาขับคลิกแล้วมันบ่เป็นส่งเลยเว้ย มันบ่มีขัดละตีก็บ่กล้าบิดแบบนี้ มันบิดแล้วมันไปเลยนะบูยืมรถมัวไปซื้อกาแฟดูอยู่ แต่มันบ่คูณนะนี่มันหน่อยหน่อยหน่อยโพด
เดือนจังสิแล้วว่าน้อย ขับจนจบเพี้ยนเพี้ยนจนจบบ่น้อยนี่เนาะขับมา5 ปี 6 ปีบ่น้อยเพื่อเปลี่ยนรถใหม่นี่2 เดือน 3 เดือนน้อยว่าซั่นมาขับโอ้
หน่อยอีหลีเด้อนี่ขนาดเขาโค้งมันยังย่านเว้ย <laughs> เป็นตะย่านกว่าเก่าอีกวันนี้โอ้ยขับออโต้มันไม่ดีจริงๆว่ะ เพราะมันเป็นรถน้อยแหละมันจะจังไหนอยู่มันอยู่ซ้ำเนี่ย เขาโค้งมันเป็นตะย่านเว้ย โอ้ยติดไฟแดงอีกแล้ว เราเสร็จภารกิจกันแล้วนะครับตอนนี้เรา กำลังจะไปรับรถ ใครบอกรถใหญ่น่ากลัวกว่ามาขับรถใหญ่แล้วมาขับรถเล็กน่ากลัวกว่าเยอะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปรับรถ ใครเนี่ยแต่ว่าแดด4 โมงบ่ฮ้อนหลายเสร็จแล้วเสร็จแล้วแล้ว เพราะว่าเบิ่งจอดรถก็ฮู้ว่าแล้วปกติสิบ่ล็อกคอมาฝั่งนี้ โอ้รถขึ้นหลายแท้ล่ะ โอเค ไปเอารถเขาไปก่อนรถเดี๋ยวตีน้ำไป แข็งขึ้น ผมพูดไว้อยู่ว่าเอาแข็งขึ้นอีก
ใช่ครับ
ก็โอเคนะครับตอนนี้ เช็ครถเสร็จแล้ว นะครับ เช็ครถเสร็จเรียบร้อยก็นะครับโดนค่าเสียหายไปทั้งหมด300นะครับเพราะว่าเนื่องจากอย่างที่บอกนะว่า ผมเปลี่ยน เป็น กึ่งนะครับกึ่งสังเคราะห์ คือหลังจากเช็ครถเรียบร้อยนะครับ หลังจากเช็คเรียบร้อยทุกอย่างแล้วเนี่ย ไอเสียงเมื่อกี้นะ เสียงไอจาก ข้างหน้านะครับผมลองคุยกับช่างแล้วเมื่อกี้เป็นที่คาลิเปอร์นะครับ เหมือนคาลิเปอร์มันไม่แน่น ซึ่งพอคาลิปเปอร์มันไม่แน่นทีนี้นะครับเวลาที่เรากำเนี่ยมันก็เลยจะมีเสียง ผ้าเบรกคาลิปเปอร์เนี่ยมันยกผ้าเบรกขึ้นนะครับแต่เวลาเราเบรกจริงๆเนี่ยมันก็เลยไปกระแทกกับตัวปั๊มนะครับกับขาจับนั่นเอง นะครับซึ่งตอนนี้ก็แก้แล้วเรียบร้อยนะครับก็ไม่มีเสียงรบกวนกวนใจตรงในจุดนั้นแล้วนะครับส่วนอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องเครื่องดับกลางอากาศนะครับ ในส่วนนี้นะครับช่างเขาบอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุ ที่แน่ชัดเนาะ พอได้คุยกันแล้วเขาก็ผมก็ไม่กล้าพูดว่าตรงนี้เป็นยังไงตอนแรกเขาบอกว่าเนี่ยต้องดูว่ารถวิ่งมาเท่าไหร่แล้วนะครับผมบอกว่าวิ่งน้อยกว่าผมเท่านั้นแหละช่างบอกโอ้งั้นผมไม่ทราบแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับเลยนะครับก็สรุปแล้วนะครับการเช็ค ระยะนะครับที่ 5,000 กิโลเมตรเนี่ยเราจะเสียแค่น้ำมันเครื่องนะครับอย่างเดียวซึ่งน้ำมันเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเกรดที่เราจะใช้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าไม่ใช้ยามาลูปนะครับถ้าท่านไม่เช็คที่ศูนย์นะ ถ้าท่านไม่ใช้ยามาลูปนี่คือ ประกันหมดทันทีนะครับประกันขาด รับประกันเครื่องขาดทันทีนะครับ แหมพอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่นี่เกียร์มันนิ่มจริงๆนะครับ ไม่เป็นอย่างนี้ทุกคันนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่นี่นิ่มตลอด เนี่ยโคตรนิ่มเลยเข้าง่ายเชียว พอได้น้ำมันเครื่องใหม่เนี่ยแน่นอนจริงๆ เฮ้ยทำอะไรอะ เอาแล้วโยนยัดด้วยโอ้โยนอัดถนนด้วยนะเมื่อกี้ ก็สำหรับ EP นี้ก็คงต้องเอาไว้แค่นี้นะครับก็หลายท่านคงจะไขข้อสงสัยในปัญหาหลายๆอย่างแล้วนะครับที่ผมทำมาก่อนหน้านี้ว่า YZF R3 ตัว 2019 ตัวนี้นะครับมันมีปัญหาอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะครับซึ่งตอนนี้เราก็รู้แล้วนะ ก็ถ้าใครที่ใช้อยู่แล้วไปเจอปัญหาแบบผมนะครับก็เอาไป แก้ได้นะครับเอาไปทำได้นะเพราะว่าช่างเขาที่ศูนย์เขาก็ทำได้นะครับ สุดท้ายนะครับก่อนที่จะจากกันไปใน EP นี้นะครับต้องขอประทานอภัยจริงๆนะครับที่ หายไปนานนะหายไปอาทิตย์เลยนะครับเนื่องจาก ผมไม่มีอารมณ์ในการทำคลิปเท่าไหร่นะครับก็วันนี้มีอารมณ์แล้วมีโอกาสแล้วก็เลยมาทำคลิปให้ดูกันนะครับว่า เช็ค 5,000 โล เสียอะไรยังไงบ้าง ก็สุดท้ายนี้นะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับดูแล้วก็อย่าลืมตามเพื่อนมากด Subscribe ใส่กระดิ่งด้วยนะ แล้วยังไงเอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย แต่ยอมรับเลยนะว่าหลังจากขับ R3 เวลากลับไปขับคลิกเนี่ยโอ้โหอารมณ์โคตรแตกต่างเลยเมื่อกี้ผมกลัวมากเลยนะ เข้าโค้งการขับซ้อนคนอื่นน่ากลัวกว่าตอนผมขับ R3 อีก ใครบอกขับรถเล็กแล้วมาขับรถใหญ่มันจะลำบากนะครับ จริงๆไม่ใช่นะ <laughs> ขับรถใหญ่แล้วไปขับรถเล็กนี่แม่งน่ากลัวกว่าเยอะนะ อ้ออีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ลืมพูดไป <laughs> ขอทิ้งท้ายไว้สักนิดหนึ่งนะครับว่า เมื่อกี้ไปถามที่โชว์รูมมานะก็เขาบอกว่านะครับ ตอนนี้ ท่านใดนะครับ ที่ยังไม่สามารถหา R3 ตัว 2019 นี้ได้นะมาออกที่พัทยาได้นะเพราะว่าเขามีครบทุกสีนะครับ แต่นะครับแต่ ผมแอบถามมาอีกอย่างหนึ่งว่า3สีที่ขายอยู่เนี่ยไอ้สี่สีสี่สีสามสีสี่ลายเนี่ยที่ขายอยู่เนี่ยนะครับ ผมถามเขาว่าสีแดงเนี่ยออกบ้างยังนะครับ แล้วก็อย่างที่คนใช้ R3 ตัวเนี้ยรู้กันนะครับว่าที่โชว์รูมของผมเนี่ยสีแดงไม่ออกเลยนะ ยังไม่ออกสักคันเลยนะครับ ก็ ยามาฮ่าก็ไปทบทวนแล้วกันเนอะ คิดยังไงเอาสีแดงเข้ามาวะทำไมไม่เอาสีขาวเข้ามาวะ คือผมอยากได้ R3 นี่ไม่ใช่อะไรเลยนะ เพราะสีขาวเลยนะ ที่ขายที่ยุโรปอะ สรุปแล้วนะครับ ใครขับสีแดงคือเป็น limited edition นะครับ เพราะว่าคนขับน้อยจริงๆ แต่ผมเห็นแล้วนะ เห็นคนขับอยู่แล้วนะ เห็นคนขับอยู่นะ ไอตัว R3 2019 สีแดงเนี่ยนะครับ ขับมาก็เพิ่งเห็นคันเดียว ไอเบียทำงานเลยเว้ย และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ลืมมารีวิว การตั้งโช้คหลังให้มันแข็งขึ้นนะครับ ก็ผมแข็งขึ้นอีกระดับหนึ่งนะ เนี่ยรู้สึกว่า รถมันไม่ยวบ ลงไปเท่าไหร่นะ แต่ผมยังไม่ได้ลองเอาไปซัดที่โค้ง เดี๋ยวยังไงเราต้องเอาลองไปดูที่โค้งก่อนนะครับ ว่ามันจะอะไรยังไง แต่เบรกข้างหลังนี่หนึบ อันนี้คือเป็นตะคริวนะ